แต่ถ้าโดนนี่ก็ยับเหมือนกันนะ <laughs> หกพันเนี่ย โอ้โห จัดหน่อยละกันนะครับผมสิบฟรี ท่านผู้ชม มาก่อนเลยมาวายสามตัวแล้วนะ วายสามตัวแล้วนะ ขอบอก สองพันสี่ครับผมสวย อย่างนั้นแหละเพื่อน นี่ไง เป็นไงครับผมมาแล้วนะครับผม big win สวยๆเปิดก่อนเลยนะครับผม mega win ไปแล้วนะครับผมนะฮะ เออ สุดจัดประหลัดบอกประรากก็ดู โอ้โห ลิ้นก็พันกันซะแล้วนะฮะคนดูนะฮะ super mega win ไปดิ สวยๆไปเลยดิคนดูนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ขอแบบโหดปีโมเยลละกันนะเพื่อน ชิวๆไปก่อนละกันนะฮะวายสองตัว อือหือ โบบาเธอมาขอสวยๆเธอมา
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดูนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะแล็บลับไวรัสคลั่งอีกแล้วนะครับผมของค่าย เอ็ม บี นะท่านผู้ชมนะครับผม มาแนวผมดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเด้อวันนี้นะครับผมมาดูก็ จัดหน่อยละกันนะครับผมไป let's go เทอร์โบหน่อยละกันมา ก่อนโหดละกัน มาดิกันดูยังไง โอเค โอเคยังไงนะครับผมมาดู เอาละนะฮะโบบากันไปก่อนนะฮะชิวๆไปนะคนดูนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยลังกระดานดอกนี้ห้าร้อยเลย สวยๆไปดิคนดูนะฮะ ซื้อฟรีเกมเลยดีกว่า หกพัน มาสักไม้ไป เปิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมซื้อเลยนะฮะรออะไรครับผมอืมมัวแต่รอไม่ได้อะไรนะบอกเลย แต่ถ้าโดนนี่ก็ยับเหมือนกันนะ <laughs> หกพันเนี่ย โอ้โห จัดหน่อยละกันนะครับผมสิบฟรี ท่านผู้ชม มาก่อนเลยมาวายสามตัวแล้วนะ วายสามตัวแล้วนะขอบอก สองพันสี่ครับผมสวย อย่างนั้นแหละเพื่อน นี่ไง เป็นไงครับผมมาแล้วนะครับผม big win สวยๆเปิดก่อนเลยนะครับผม mega win ไปแล้วนะครับผมนะฮะ เออสุดจัดประหลัดบอกประรากก็ดูโอ้โหลิ้นก็พันกันซะแล้วนะฮะคนดูนะฮะ super mega win ไปดิ สวยๆไปเลยดิคนดูนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ขอแบบโหดปีโมเยลละกันนะเพื่อน ชิวๆไปก่อนแล้วกันนะฮะวายสองตัว อือหือ โบบาเธอมาขอสวยๆเธอมา ซื้อไป หกพัน นะ ขาดอีกประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย เราได้ทุนคืน เราต้องแตกมากกว่า หกพัน อะ big win ไปนะครับผมมาดู ตอนนี้ยังชิลอยู่นะ ท่านผู้ชม เรายังชิลนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับผม สามหมื่นสุดท้าย โอ้โห โอ้ย ขอขาดทุนน้อยๆหน่อยเพื่อน โอ้ย ได้อยู่ก็ดู ไม่ขาดทุนครับกำไรด้วย เป็นไงล่ะ ดีแล้วที่เราตัดสินใจซื้อ <laughs> สองพันสอง คนดูสวยๆนะฮะ โหดปีโมเยลไปเพื่อน สวยดิเพื่อน สวยดิเพื่อน โบ๊ะบ้าไปดิเพื่อน โคตรเอาอะเพื่อนโอ้ยสวยจริงนะคนดูคอมโบอะ อย่างสุดอะคนดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคนดู โอ้โห โหเธอหวานเจี๊ยบเลยดิ ซื้อมา หกพัน ได้กำไรประมาณ สามพัน นะครับผมตอนนี้ก็ได้กำไร สามพัน แล้วนะคนดูนะครับผมก็โอ้โหดปีโมเยลเลยปะล่ะคนดูนะฮะ มา จัดไปหน่อยละกันนะครับผม bet สิบพอนะฮะกำไรเรามี เล่น bet น้อยๆดูนะครับผมมาดู มาโบบาที่เล่นๆชิวๆนะฮะลิ้นก็พันกันซะแล้วนะครับผมดู มาดิ โอ้ย bet สิบก็ไหลดีนะโอ้โห ของจริงเลยปะล่ะเขาดูนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวหมด auto spin นี้ก็เลิกเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม พอเลยนะคนดู ขออนุญาตพอเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยเอาดีคนดู ขอต่ออีกสักนิดนึงดิ เดี๋ยวผมลองเพิ่ม bet ดู โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มเงียบแล้วนะ เริ่มแล้วนะ <laughs> มาสแกตสองตัวครับท่านผู้ชมอืม โบบะแต่ก็แบบว่า บางทีแบบว่าสอง อ่าหมุนสองสามครั้งไม่แตกครั้งที่สามก็ยังมาอยู่ดูถือว่าไม่เงียบขาดเลย ก็เอาเป็นว่านะครับวันนี้ อุ้ยเจ็ดสิบสองบาท เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็กำไร สามพันสามร้อย บาทนะครับผมก็ ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับผมนะฮะถ้าฝืนเล่นไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับแลบลับไวรัสคลั่งนะฮะเขาดูนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.